เหรียญห้าบาท จากคุณปูส่งมานะคะเหรียญห้าบาทส่งมาทั้งสิ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมาหกเหรียญค่ะเหรียญห้าบาทพศที่ป้านาถรับซื้อนะคะมีสองพศนี้เท่านั้นค่ะสองห้าสี่ศูนย์กับสองห้าสี่หก สอง สองห้าสี่ศูนย์กับสองห้าสี่หกเท่านั้นนะคะสองเหรียญสองห้าสี่ศูนย์และสองห้าสี่หกเท่านั้นนะคะรับซื้อสองพศนี้เท่านั้น หลายคนจะถามว่ารับซื้อพศโน้นไหมพศนี้ไม่ไม่รับเลยนะคะรับแค่สองห้าสี่ศูนย์และสองห้าสี่หกสองพศเท่านั้นค่ะเหรียญห้าบาทนะคะห้าบาทรับเพียงสองพศเท่านั้นสองห้าสี่ศูนย์ รับซื้อ สามพัน บาทค่ะเหรียญห้าบาทนะคะขายได้ สามพัน บาทสองห้าสี่หกในมือป้านาที่เห็นอยู่นี้นะคะสองห้าสี่หกรับซื้อเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สองห้าสี่ศูนย์ สามพัน บาทสองห้าสี่หก สองร้อยห้าสิบบาทเหรียญห้าบาทนะคะลองพลิกดูพศค่ะก่อนใช้ไปรับตังทอนมาหรือล้วงกระเป๋ามาค่ะดูดูเพียงพศเท่านั้นนะคะเนี่ยค่ะเหรียญใช้จ่ายปัจจุบันเลยเหรียญปกติเลยนะคะสองห้าสี่หกราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าท่านใช้ไปท่านจะใช้ห้าบาทนะคะจะจะพลาดโอกาสค่ะจะเสียดายนะคะ ดูพศค่ะดูเพียงพศเท่านั้นนะคะเนี่ยค่ะไม่ต้องดูตำหนิอะไรตรงไหนเลยนะคะบางคนบอกอะไรต้องตรงอะไรแม่บอกไม่ต้องไม่ต้องมีตำหนิอะไรดูพศผลิตเท่านั้นนะคะเนี่ยพศที่เห็นเลยสองห้าสี่หก สองห้าสี่หกรับซื้อเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาท
ฮะ
เหรียญ
อ๋อมาจากไอ้ ไอ้ตรง บางคูวัด
เหรียญสิบ เหรียญสิบบาทเอเปกรับซื้อเหรียญละห้าสิบบาทค่ะเอเปกที่ระลึกนะคะเอเปกนะคะจะรับเหรียญสิบบาทสองสีจะรับอยู่สองเหรียญค่ะเอเปกกับครุฑครุฑรับแปดสิบบาทเอเปกรับห้าสิบบาทค่ะตามนี้เลยนะคะเอเปกนะคะเหรียญการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปก
ไอ้พวกนี้ยังไม่ได้เอาเหรอ
ที่กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพนะคะครั้งที่สิบเอ็ดค่ะ รับซื้อเหรียญละห้าสิบบาทค่ะและเหรียญครุฑค่ะ
ไอ้พวกเข็มขัดเข็มอะไรไม่ไม่เอาเลยนะ
เหรียญครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทนะคะสิบบาทสองสีรับแค่สองสองวาระนี้เท่านั้นนะคะส่วนเหรียญพศอ่ะเดี๋ยวมาดูพศกันมาดูกันพศก่อนอ่าพศที่รับซื้อว่าเหรียญอะไรโอ้ดูเหรียญที่ระลึกกันต่ออันนี้จะเป็นเหรียญหอสมุด หอสมุดวชิรยานนะคะรับซื้อเหรียญละสองร้อยบาทเหรียญยี่สิบบาทยี่สิบบาทรับวาระเดียวเท่านั้นอ๋อแล้วก็สามรอบอีกวาระหนึ่งนะคะยี่สิบบาท ยี่สิบบาทที่ระลึกสามรอบรับนะคะแล้วก็เหรียญสิบบาทพศ
แบงค์อย่างนี้ล่ะ
สิบบาทพศอันนี้สองห้าสี่หนึ่งนะคะส่งมาจากคุณปูค่ะ สองห้าสี่หนึ่งรับซื้อเหรียญละหกสิบบาท สิบบาทพศสองห้าสี่หนึ่งหกสิบบาทสองห้าสี่สองยี่สิบบาทสองห้าสี่สามสิบห้าบาทสองห้าห้าสามสิบห้าบาท
ไม่เป็นต่างประเทศ
สอ ห้าสามสี่ยี่สิบบาทค่ะรับเท่านี้ค่ะพศอื่นไม่รับนะคะทวนอีกรอบหนึ่งเนาะเหรียญพศที่รับซื้อนะคะสองห้าสี่หนึ่ง สองห้าสามหนึ่ง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน สองห้าสี่หนึ่ง หกสิบบาท
ยี่สิบบาท
สองห้าสี่สอง ยี่สิบบาทสองห้าสามสี่ ยี่สิบบาทสองห้าห้าสาม ยี่สิบบาท ค่ะ
มันเป็นปอนด์อังกฤษมันแลกได้ยี่สิบแปดบาทผมก็ซื้อไปยี่สิบบาท
ช่องทางการติดต่อก็จะอยู่ใต้คลิปนะคะท่านใดมีต้องการขายก็ติดต่อมาได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะสิบบาทนะคะเอ่อเหรียญเหรียญครุฑค่ะครุฑเนี่ยเป็นเหรียญอะไรที่ที่ได้รับความนิยมสูงสุดเป็นเหรียญที่ มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกครุฑทุกครุฑขายได้หมดเลยนะคะรับซื้อทุกครุฑครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อยี่สิบบาท สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อยี่สิบบาทครุฑหนึ่งบาทรับซื้อ ยี่สิบเนาะครุฑครุฑ ครุฑเฉียงรับซื้อสิบบาทค่ะครุฑเฉียงมีสองพศ สองสองและสองศูนย์รับซื้อเหรียญละสิบบาทครุฑตรงสองห้าสองห้ารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทครุฑ เก้าเหลี่ยมค่ะรับซื้อสามสิบบาทนะคะขอแท้นะคะครุฑเก้าเหลี่ยมเพราะมีไม่แท้เยอะค่ะครุฑเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละสามสิบบาทแล้วก็มาครุฑเนี่ยค่ะครุฑสิบบาทสองสีที่ในมือนี่เลยนะคะ ครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อเหรียญละครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อเหรียญละ ครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทค่ะเนี่ยค่ะเหรียญในมือไปนั่นเลยนะคะแปดสิบบาทแปดสิบบาทมีมาห้าเหรียญ ห้าแปดสี่สิบเนี่ยค่ะห้าสิบบาทขายได้สี่ร้อยบาทเลยนะคะ เหรียญสิบบาทห้าเหรียญนะคะขายป้านาถค่ะป้านาถรับซื้อนะคะสี่ร้อยบาทนะคะอันนี้มาจากคุณปูค่ะขอบคุณมากที่ไว้วางใจส่งมาขายป้านาถค่ะ
นี่รับไหม
ส่งมาได้อีกนะคะป้านาถยินดีต้อนรับค่ะขอบคุณมากนะคะคุณปูที่ส่งมาค่ะดูรายการอื่นๆต่อไปนะยังดูที่ครุฑละกันนะคะดูครุฑต่อเมื่อกี้ครุฑครุฑ ครุฑสิบบาทสองสีแล้วเนาะอันนี้มาดูครุฑครุฑหนึ่งบาท
ปีสี่เก้าปีห้าหนึ่งอะไรไม่ได้รับเหรอ
ครุฑครุฑครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะครุฑบาท ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทเนี่ยค่ะครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดนะคะด้วยด้วยเลขศาสตร์แห่งดวงดาวคือเขาจะมา
พี่ไปดูเพจไหนมา
เขาจะมาเจอกันพอดีเลยนะคะเผอิญหรือตั้งใจไม่รู้ค่ะสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ
พี่ไปดูเพจไหนมา
สี่หกมีไหม
เป็นเลขศาสตร์จากดวงดาวนะคะโหราศาสตร์ค่ะเป็นเลขที่มีความเชื่อค่ะ เป็นเป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟนะคะ
เนี่ย ซื้ออย่างเงี้ยซื้อ
กลมคือธาตุลม
สองห้าปีสี่หก
น้ำหลอมเหลวโลหะค่ะมีธาตุน้ำแฝงอยู่ ธาตุดินธาตุไฟคือสองกับห้าบวกกันหนึ่งกับเจ็ดบวกกันค่ะเป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟอยู่ในเหรียญเดียวกันแล้วก็
ผมห้า
ลักษณะขององค์พญาครุฑคือครุฑกลางปีกบินนะคะพร้อมที่จะโฉบเฉี่ยวและเหยียดขาตรงค่ะลักษณะต่างๆค่ะครบ นะคะครบครบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ครุฑกลางปีกบินแล้วก็เหรียญกลมเป็นธาตุลมธาตุลมก็ส่งส่งผลให้ครุฑ
ปีสี่เก้าก็ไม่มี มีมี
กลางปีกบินได้แรงขึ้นค่ะ
มันเป็นยังไง
ธาตุครบดินน้ำลมไฟด้วยลักษณะของครุฑด้วย แล้วก็ธาตุครบด้วย
ปีสี่หก
จึงเป็นมีความคมคมขลังโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดนะคะ